บทนี้นะครับก็ พี่คงจะสอนเริ่มตั้งแต่แรกก็ตั้งแต่ถ้าได้แล้วก็ฟังผ่านๆแต่ถ้ายังไม่ได้ก็ดีเป็นการเรียนใหม่อีกรอบหนึ่ง8 วันเนี่ย ปกติไม่มีทางสอนจบสมดุลกับกฎเบสก็เลยต้องเลทนิดนึงนะอาจจะเลิกเที่ยงกว่าเที่ยง20อะไรอย่างนี้นะครับเพราะไม่งั้นมันอาจจะไม่จบ อีกอย่างหนึ่งก็คือดูในสารบัญเราจะเห็นว่า สมดุลเคมีจะมีการบ้าน2ชุดนะครับชุด1กับชุด2ชุดหนึ่งก็ประมาณ 30-40 ข้อ เราต้องทำด้วยตัวเองแล้วมันมีเฉลยท้ายเล่มด้วย เนื่องจากมันไม่สามารถเฉลยทุกข้อได้ทันภายในห้อง8 วันเท่านั้นเองมันไม่ทันอยู่แล้ว แต่ข้อไหนติดมาถามตอนเนี่ยมาถึงก็ถามเคลียร์เราก็เรียนต่อนะครับ เราเริ่มไปเนาะ นี่ครับ พี่เริ่มจากการเขียนเลยนะเน้นตั้งแต่การเขียนเลย อันแรกเนี่ยหัวข้อมันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงผันกลับได้ มันคล้ายๆปฏิกิริยาย้อนกลับนะแต่มันไม่ใช่ เพราะสิ่งที่อยู่ในหัวข้อแรกเนี้ยมันไม่ใช่ปฏิกิริยาเคมีมันเป็นการเขียนสมการแสดงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเฉยๆยกตัวอย่างเช่นขวดน้ำปิดสนิทที่มีน้ำและไอน้ำอยู่ภายในเหมือนเนี่ยน้ำเนสเล่เนี่ยครับนี่ ถ้าเกิดเราปิดฝาเนี่ยมันจะมีน้ำระเหยขึ้นมาแต่ออกไปไหนไม่ได้ การระเหยไม่ได้หยุดนิ่งครับการระเหยจะระเหยต่อไปเรื่อยๆแล้วไอน้ำที่ขึ้นมาไปไหนหมด ถ้ามันไม่ควบแน่นกลับลงมาขวดนี้ก็คงจะระเบิดใช่ไหมครับมันก็จะควบแน่นกลับลงมา งั้นเราก็เขียนเป็นแบบลักษณะนี้ครับเดี๋ยวพี่เขียนดูข้อหนึ่งนะครับ เนี่ยน้ำลิควิดกลายเป็นน้ำที่เป็นไอน้ำลูกศรเราจะเขียนสองหัวอย่างนี้นะครับ เป็นสองทาง จุดสำคัญก็คือต้องยาวเท่าๆกัน คือบางคนเขียนหวัดบางทีแบบไม่ได้ระวังอย่างเงี้ยอ่ะ มันยาวไม่เท่ากัน ถ้ายาวไม่เท่ากันความหมายเปลี่ยนนะ เปลี่ยนนะอย่างอันเนี้ยเขียนเป็นหวัดเส้นบนไปข้างหน้าเนี่ยยาวกว่าเส้นล่างที่ย้อนกลับก็แปลว่า ไปข้างหน้ามากกว่าย้อนกลับนะเขาแปลอย่างนี้เลยนะฉะนั้นเธอต้องเขียนให้เท่าๆกัน แต่คนที่ไม่ซีเรียสเขาจะอ่านว่าเท่ากันหมดแหละแต่คนไหนเขาซีเรียสโดยเฉพาะอาจารย์ที่ตรวจข้อสอบเขาจะมองว่าเฮ้ยไม่เท่ากันบางทีเขา strict เขาก็วงเธอหักคะแนนเธอ นะก็ เขียนให้ดีไว้ดีกว่าข้อ2ข้อ3เขียนเองได้ไหมครับ ผลึกไอโอดีนเคยเห็นไหม ผลึกไอโอดีนเคยเห็นไหมครับ เป็นสีอะไรครับ ไอโอดีนนี่ตารางธาตุ ไอโอดีนอยู่ไหนครับ สีม่วงม่วงถึงดำเลยถ้าเกิดเป็นผลึกของแข็งจะเป็นสีม่วงออกไปทางดำด้วยซ้ำเวลามันเปลี่ยนสถานะมันระเหิดมันเป็นไอสีม่วงๆอยู่ในขวดเลยนะเดี๋ยวเปิดรูปให้ดูอ่ะเธอลองเขียนก่อน เปิดรูปยังไงวะ ไม่คล่อง นี่เดี๋ยวให้ดูรูป เนี่ยครับ เนี่ยรูปผลึกไอโอดีนเห็นไหมเอ่ย นี่คือผลึกของมันแล้วไอมันระเหยขึ้นมาเป็นสีม่วงเห็นไหมเนี่ยแล้วมันก็ปิดสนิทใช่ไหมครับมันก็ระเหยแล้วไอมันก็ ไอใช้คำว่าอะไรครับไอกลายมาเป็นของแข็งใช้คำว่าอะไร ภาษาไทยเนี่ยมัน พี่ก็ไม่รู้ภาษาไทย ควบแน่นมาใช้กับไอเป็นของเหลวแต่ถ้าไอมาเป็นของแข็งเขาไม่ใช้คำว่าควบแน่นเขาใช้คำว่าอะไรภาษาไทยพี่ก็ตั้งแต่เรียนมายังไม่เคยเจอศัพท์นี้ในภาษาไทยเลยนะไม่รู้เขาบัญญัติว่าอะไรแต่ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า deposition deposit deposit แปลว่าอะไรไปธนาคาร ค่อยๆฝากสะสม deposition ก็คือการเกาะตัวสะสมตัวแต่ไม่รู้ภาษาไทยใช้คำว่าอะไรนะ กลับมาที่เดิม เขียนยังไงครับเราเขียนยังไงก็ไอโอดีนต้องห้อยสองเลยนะเพราะถ้าไม่ห้อยสองมันอยู่ไม่ได้มันต้องเป็นโมเลกุล solid กลายเป็น ไอโอดีนก๊าซเขียนแค่นี้เองครับ ง่ายเนาะแต่พวกเธอไม่ลองเขียนกันก่อน ลองเขียนคราวนี้ครับสารละลายอิ่มตัวพี่ถามนิดนึงทำไมต้องอิ่มตัวครับ อิ่มตัวแปลว่าอะไร สารละลายอิ่มตัวแปลว่า
อะไรไม่ได้แล้ว
ละลายเพิ่มอีกไม่ได้แล้วคือมันไอออนต่างๆมันกระจายไปในน้ำโมเลกุลน้ำมันจะมาล้อมรอบใช่ไหมแบบไฮเดรชันเคยเห็นภาพใช่ไหมครับ มันล้อมจนโมเลกุลน้ำไม่มีตัวว่างแล้วอะไม่มีใครว่างไปล้อมแล้ว พอไม่มีใครไปล้อมได้แล้วปุ๊บมันก็ทำไมครับมันก็นอนก้นอยู่ข้างล่าง ถ้าไม่อิ่มตัวก็จะไม่มีของแข็งในระบบถูกไหม พอมีของแข็งในระบบเนี่ยเราก็สามารถเขียนเป็นอย่างนี้ได้ นี่ไงมีของแข็ง คือเราจะเขียนเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ เนี่ย หรือบางคนไม่ชอบเขียนอย่างนี้บางคน ฝั่งนี้นะเขียนเป็นอย่างนี้ Na บวก aqueous บวกคลอไรด์ลบแล้วก็ aqueous คือฝั่งขวาจะเขียนแบบไหนก็ได้แต่เขานิยมเขียนแบบนี้กัน ถามว่าถ้าไม่อิ่มตัว มันก็ไม่มีฝั่งนี้ ถ้าไม่มีฝั่งนี้ก็เขียนสมดุลไม่ได้ใช่ไหมครับงั้นมันต้องอิ่มตัวนะสมดุลของสารละลายเนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมันอิ่มตัว เหตุผลก็คือมันต้องมีโซลิดในระบบไงไม่งั้นมันก็ไม่มีฝั่งซ้ายให้เราเขียนโอเค จดทันไหมครับ ตรงนี้ไม่มีปัญหาตรงนี้ทันแน่นอนแต่ตรงหลังๆเนี่ยตรงไหนที่มันยากๆแล้วไม่ทันเนี่ยเราไปดูย้อนในเว็บเอานะครับ มาถึงอันนี้บ้างเป็นปฏิกิริยาเคมีบ้างเมื่อกี้สังเกตเป็นคำว่าการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมครับทีนี้มาข้างล่างเป็นไอ้นี่ละ เป็นปฏิกิริยาเคมีแล้วเห็นไหมครับเราต้องดูให้ออกนะอันไหนเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอันไหนเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ข้อนี้เป็นทวนของเก่านิดนึงนะทวนของม.4 ไปด้วยเลยบรรจุก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์เขียนสูตรได้ไหมครับ ไนโตรเจนไดออกไซด์ก็ NO ห้อย2ในกระบอกฉีดยาปิดสนิทแล้ว ก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์เนี่ยก็รวมตัวกันกลายเป็นคาร์บอนกลายเป็นไดไนโตรเจนเตตราออกไซด์เขียนสมการได้ไหมครับเขียนเป็นแบบสมดุลนะ ไหนลองเขียนก่อนสิให้เวลา10 วินาทีครับ เขียนเสร็จแล้วเงยหน้าดูเฉลย อย่างนี้ป่ะ มีใครเขียนอย่างเหมือนพี่เป๊ะเลยบ้าง เหมือนไหมนัวเหมือนไหมครับ เหมือนไหม จริงๆมันน่าจะเหมือนนะแต่อันนี้ยังไม่ถูกต้องนั่งเลยครับแล้ว มันต้องดุลสมการด้วยอย่างนี้ถูกไหมครับเพราะเขาบอกว่ารวมตัวกันถ้ามีตัวเดียวมันรวมกับใครอ่ะ มันต้องมีสองตัวถึงจะรวมกันได้ถูกไหม ทีนี้บางคนก็เขียนสถานะด้วยเพื่อให้มันสมบูรณ์แบบนี่ไม่มีที่ติแล้วอย่างนี้ก็โอเคหมดทุกอย่างถูกไหมครับนี่คือที่ถูกต้อง ทีนี้ จะสังเกตเห็นกราฟด้านขวา กราฟมีไว้ทำไม ถ้าเธอวาดกราฟเรื่องนี้ได้เธอจะเข้าใจลึกซึ้งกว่าไม่วาดกราฟ เธอสังเกตนะครับเริ่มต้นบรรจุเนี่ย จุดเริ่มต้นคือตรงนี้เวลาเป็นศูนย์ถูกไหมครับในระบบมีแต่อะไรณจุดที่เริ่มบรรจุเนี่ยในระบบมีแค่ NO2 งั้น N2O4 ต้องอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ พี่สมมุติให้ NO2 อยู่ตรงขีดนี้แล้วกัน โอเคนะคือเธอจะสมมติเป็นจุดไหนก็ได้คือขอให้มันมีในระบบ แล้วมันก็รวมตัวกันกลายเป็น N2O4 จะเห็นว่า อันเนี้ย2โมลกลายเป็นอันนี้แค่1โมล2ต่อ1สมมติว่าอันนี้ลดลงมา2ช่อง เส้นประนี่คือสมดุลนะครับ ปึ๊บแล้วก็นิ่งคือพอเข้าสู่ภาวะสมดุลปุ๊บทุกอย่างจะนิ่ง นิ่งแต่ว่าไม่ได้หยุดนิ่งนะ ไม่หยุดแต่มันนิ่ง งงไหมเอ่ยไม่หยุดคือไปข้างหน้าแล้วย้อนกลับเสมอแต่เท่าๆกันเลยหยุดนิ่ง ถ้า NO2 ลดลงมา2ช่อง N2O4 ต้องเกิดขึ้นมากี่ช่องครับ ช่องเดียวก็จะเป็นลักษณะนี้ปั๊บ ทันนะครับไม่ยากเดี๋ยวข้อ2เธอต้องเขียนเองบินทันนะเข้าใจเนาะยังพื้นฐานอยู่ทีนี้ข้อ2เนี่ย จะติดปัญหาตรงชื่อของสารประกอบเชิงซ้อนมันอยู่ในม.4 ปลายๆอ่ะ ยังอ่านกันเป็นอยู่หรือเปล่าเติมน้ำลงในเติมน้ำแปลว่าต้องมีน้ำละ ลงในบีเกอร์ที่มีโพแทสเซียมเตตราคลอโรโคบอลเทต2เฮ้ยอะไรวะบางคนเฮ้ยมันคือระลึกชาติย้อนกลับไปเมื่อตอนม.4 นึกไม่ออกเวลาอ่านชื่อไอออนเชิงซ้อนอ่านยังไงครับเตตราแปลว่า4คลอโรคือคลอรีนเพราะมันต้องอ่านเสียงโอใช่ไหมเวลาอ่านไอออนเชิงซ้อนแปลว่ามีคลอรีน4ตัวแล้วโคบอลต์ประจุ2บวกแล้วมันลงท้ายด้วยเสียงเอทแปลว่าเป็นไอออนเชิงซ้อนที่เป็นประจุ ลบ อันนี้ไม่ค่อยมีคนสนใจนะคือ ถ้าไอออนเชิงซ้อนเป็นประจุลบนะมันจะลงท้ายเสียงเอทแต่ถ้าไอออนเชิงซ้อนเป็นประจุบวกมันจะลงท้ายด้วยเสียงปกติของมัน นะครับ มีโพแทสเซียมเตตราคลอโรโคบอลเทตใส่น้ำเธอต้องเขียนให้ได้เป็น โพแทสเซียม แล้วก็วงเล็บสี่เหลี่ยมก่อนเตตราคลอโรก็คลอโรแล้วก็ Cl ห้อย4ประจุอะไรครับตรงนี้บอกพี่ได้ไหมในวงเล็บสี่เหลี่ยมเนี่ยประจุอะไรเชิงซ้อนเนี่ย ทั้งหมดรวมแล้วประจุเท่าไหร่ยังไม่ต้องดูโพแทสเซียม โคบอลต์ประจุบวก2คลอรีนตัวละลบ1รวมกันเป็นทั้งหมดก้อนนี้ต้องเป็น ลบ2ถูกไหมครับงั้นโพแทสเซียมต้องห้อย2เห็นไหมเขาบอกเติมน้ำลงไปก็ใส่น้ำลงไปด้วยอ่ะ แล้วก็ลูกศรสองทางปั๊บ กลายเป็นอะไรครับกลายเป็น เขาบอกอันนี้สีน้ำเงินก็เขียนไว้ก่อนน้ำเงินอ่ะพี่เขียนตัวย่อนะกลายเป็นอะไร สีชมพูของเฮกซะอะควาเฮกซะอะควาอะควาแปลว่าอะไรครับอะควาอะควาแปลว่าน้ำเฮกซะแปลว่า ก็คือน้ำหกน้ำหกทำไง เช็ดใช่ไหมไม่ใช่ครับ ก็อย่างนี้ไง น้ำหกตัวก็ ประจุอะไรครับ โคบอลต์2โคบอลต์2เห็นไหมเนี่ยพอเป็นไอออนบวกจะอ่านว่าโคบอลต์เฉยๆจะไม่อ่านว่าโคบอลเทต นะก็ประจุ2บวกอย่างนี้ถูกไหมครับแล้วก็บวกด้วย อะไรเธอต้องดูสมการแล้ว โพแทสเซียมมี2ตัว แล้วก็คลอไรด์มี4ตัว เบียดนิดนึงนะ จริงๆเธอควรจะวงเล็บ aqueous liquid aqueous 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 ไปนะแต่พี่ไม่มีที่ละอันนี้เป็นสีชมพู นะ เนี่ยวิธีการเขียนสมดุลเขียนยากไหมครับ เด็กส่วนใหญ่ลืมไอเนี่ยลืมดุลดีใจเขียนได้ เธอต้องจำสีนะในข้อสอบออกแน่นอนว่า ข้อสอบกลางภาคอะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยสีน้ำเงินตัวเนี้ยสีชมพู สารสองตัวเนี้ยเกิดสมดุลกันเสมอ มันอยู่ที่เปลือกมังคุดเธอรู้ปะ มังคุดทำไมมันมีสีม่วงๆด้านนอกแล้วด้านใน ตรงเนื้อมันอาจจะเป็นสีชมพูมันเกิดสมดุลตัวนี้กันอยู่ในตรงเปลือกมังคุดด้านในด้านนอกอันนี้เป็นความรู้รอบตัว ถ้าจะเขียนกราฟก็ยังไงครับ มัน1ต่อ1ใช่ไหมงั้นก็จะเริ่มที่จุดนี้บ้างก็ได้อ่ะอันนี้ก็เริ่มอย่างนี้อันนี้ก็ลงมาช่องหนึ่งปั๊บอันนี้ก็ขึ้นมาช่องเดียว นึกออกไหมครับอันนี้ก็น้ำเงิน ถ้าเกิดขี้เกียจสารนะขี้เกียจเขียนสารก็เขียนเป็นสีก็ได้ นะมันก็สื่อความหมายเหมือนกัน ข้อสุดท้ายละ ข้อ3ลองทำดูสิครับสารละลายจะเห็นว่า3ตัวอย่างนี้เนี่ยรื้อฟื้นความทรงจำเก่าๆได้เยอะเลย นะไหนจะเรื่องพันธะเรื่องสารเชิงซ้อนข้อนี้อีกเฟอริกไอออนเฟอริกคืออะไร เหล็กมันจะมี2บวกกับ3บวกก็จะมีเฟอริกกับเฟอรัส เฟอริกกับเฟอรัสอันไหน2บวกอันไหน3บวกครับ วิธีการจำไนตริกกับไนตรัสลองนึกดิคือ pattern ในทางเคมีมันจะเรียกชื่อในระบบคล้ายๆกันไนตริกกับไนตรัส เป็นยังไงครับไนตริกกับไนตรัส เรารู้จักไนตริกไนตรัสใช่ไหม ไนตริกคือ HNO3 ไนตรัสคือ HNO2 มันต่างยังไง2ตัวเนี้ยประจุของไนโตรเจนมันต่างกันใช่ไหมถ้าไนตริกไนโตรเจนประจุอะไรครับ HNO3 ออกซิเดชันของไนโตรเจนเป็น ต้องเขียนให้ดูใช่ไหม H บวก1 O ลบ2 3ตัวเป็นลบ6 N ต้องบวก5แล้วถ้าเป็นไนตรัสล่ะ อันนี้ก็ต้องเป็นบวก3ประจุต่ำกว่าจะออกเสียง S O U S ลงท้ายด้วย O U S ประจุสูงกว่าจะลงท้ายด้วย I C คืออีกงั้นเฟอริกน่าจะเป็นเหล็ก3บวกแล้วเฟอรัสน่าจะเป็นเหล็ก2บวกนี่คือวิธีการจำนะครับ มีอีกหลายตัวเลยคิวปริกคอปเปอร์กี่บวกครับคิวปริก2บวกถ้าคิวปลัสก็ บวกเดียว1บวก เนี่ยหลักการนี้ใช้ได้ตลอดเลยนะครับ ผสมสารละลายที่มีเฟอริกก็ Fe 3บวกผสมกับสารละลายที่มีไอโอไดด์ไอออนไอโอไดด์ไอออนคือ I ลบเห็นไหม แล้วเกิดปฏิกิริยาได้ เธอก็เขียนตามได้เฟอรัสก็ Fe 2บวกและโมเลกุลไอโอดีนโอ้โหเขาบอกมาละเอียดทุกอย่างเลยอย่างนี้ถูกไหมครับเธอก็ต้องดุลสมการเพราะว่าไอโอดีนมันมี2ตัวฝั่งขวา2อะตอมฝั่งซ้ายจะมีแค่อะตอมเดียวแล้วก็บอกอ๋อง่ายมากเลยพี่เติมเลข2เข้าไปเท่ากันหมดแล้ว ไม่เท่าครับผิดตรงไหนใครบอกได้บ้าง ประจุฝั่งซ้ายเป็น ดูโดยแบบสุทธิในนั้นรวมแล้ว Fe 3บวกไอโอไดด์2ตัวก็เหลือบวก1ใช่ไหมประจุฝั่งนี้ยังเป็นบวก2อยู่ไม่เท่าสมการเคมีต้องอะตอมเท่าและประจุเท่า ทำไงให้มันเท่าครับ ดุลเหล็กดุลยังไงเติม คือมันต้องเติมเลขเดียวกันเพื่อให้อะตอมเท่าก็สุ่มอ่ะ1ไม่ใช่ก็ใส่2ก่อนเพราะเราจะไปใส่3ใส่4ทำไมถ้ายังไม่ใส่2เฮ้ยบังเอิญเท่าพอดีเลยก็จบแล้วโชคดีไป นะครับทีนี้เวลาวาดกราฟ ลองวาดเองได้ไหมครับกำหนดขึ้นมาเอง อ่ะกำหนดให้ดีกว่าเดี๋ยวจะได้เหมือนกัน พี่ให้เหล็กกับไอโอไดด์นะครับเริ่มต้นอย่างนี้เหล็กอยู่เส้นนี้ไอโอไดด์อยู่เส้นจุดนี้แล้วกัน จุดบนเป็นเหล็กจุดล่างเป็นไอโอไดด์นะแล้วเดี๋ยวยังไง ดูซิลองวาดก่อนแล้วให้เวลา15วิแล้วเดี๋ยวเงยหน้ามาเช็ค ให้ลดช่องหนึ่งแล้วกันถ้าลด2ช่องเดี๋ยวกราฟมัน บางทีมันทะลุ มันควรจะเป็นแบบนี้ถูกไหมครับ Fe 3บวกกับไอโอไดน์ลดลงอย่างละ1ช่อง เฟอรัสก็เกิดขึ้นมา1ช่อง ทีนี้ไอโอดีนเนี่ยมันยังไงครับ มัน2ต่อ2ต่อ2ต่อ1ไอโอดีนต้องเกิดมาแค่ครึ่งช่องเท่านั้น อัตราส่วนการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ครับสำคัญ มันสื่อความหมายเลยนะ จะมีข้อสอบพวกกราฟด้วยนะ เช่น ให้สมการมาหรือไม่ให้ ให้เป็นข้อความมา แล้วบอกว่ากราฟข้อใดสอดคล้องกับข้อมูลที่ให้มา แล้วก็มีกราฟมากขคงเธอก็ต้องดูกราฟเป็น แต่แบบนี้ใครดูไม่เป็นก็แย่แล้วใช่ไหมครับ ในกราฟจะเป็นในข้อสอบจะเป็นเรื่องการรบกวนสมดุล จะมีเติมนั่นเติมนี่แล้วถามว่ากราฟข้อใดสอดคล้องกับการรบกวน มันก็จะ เรียนหลังจากต่อจากนี้ไงครับแต่นี่คือพื้นฐาน โอเค ตรงนี้พี่เคลียร์นะ อาจจะช้านิดนึงเพราะเราทบทวนของเก่าไปด้วย ทีนี้รู้จักสมดุลกันมาแล้ว ทั้งสมดุลทางกายภาพแล้วก็สมดุลทางเคมี เธอลองมาดูตรงนี้บ้าง เงื่อนไขของสมดุลครับ เงื่อนไขและความหมายของมัน ที่ผ่านมาตัวอย่างที่หนึ่งเลยเรื่อง